มาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับดอกไม้ ปังปัง โอ๊ยทำไมใจร้ายกับน้องจังเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
เจจ้า
เฮ้ยเมา
คนเยอะไม่อายเขาบ้างเลย
อายทำไมคนเยอะแยะ เออ
เดี๋ยวก่อนรอคนเดิม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เย้ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณ
มาให้กำลังใจคุณ bonus ครับ
วันนี้พี่โบมีร้องเพลงนะคะ กับคู่จิ้นเสียงเรา
ผมเอง
ใช่ก็เป็นพี่ปาร์คกับโบอะไรวะ
เราได้เสียกันแล้วสองสามรอบ
ใช่ก็เป็นพยานอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะไรวะ
นั่นก็เป็นผัวเมียนะ
ไปไปหาพี่โบกันดีกว่า พี่โบตามหาเราตอนนี้
เหงาไม่มีเพื่อนคุย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโบค่ะ
ขา
โอ้โห เนียนเลยนะ
สั่งให้ตัวเอง ตอนแรกกูไม่รู้กูกูถอดเสื้อเปลี่ยนตรงเนี้ย เห็น
มันคืองานอะไรอ่ะเธอ
มันคืองาน Idol Exchange เอา Idol หลาย ๆ วงมาโชว์
พี่โบค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ไม่ให้ถือเฉยๆ กูขับต่อ เป็นกำลังใจค่ะ
อ๋อ น่ารักมาก
ว่างๆก็แวะมาที่ช่องว่างนะคะ
ได้ครับผม ผมคิดถึงผู้ใหญ่หลาย
อุ๊ย
ๆ คนนะ
หมายถึงช่องมิวเดย์มึง
ไม่ได้แล้ว เลิกลากเลย
กูบอกก่อนนะว่าอันเนี้ย
ตัดออกอากาศไปเลย
ตัด on air ไปเลยจ้า
ก็มาดิครับ พร้อม ใส่ แต่กูถ่ายตัวเองเก็บไว้ให้แต่กูจะฝาก เอาไว้ที่กูก็ได้ เผื่อมึงลืม
เมื่อกี้มันชาร์จแบตไว้ที่ร้านข้าวแม่งก็เดินตัวปลิวออกมาเลยอะโทรศัพท์แม่งก็อยู่ตรงนั้นอะลืมทุกอย่างในโลก อ๋อซ้อนกองเหรอจ๊ะ ซ้อนกองเหรอจ๊ะ
ได้ยินแค่ว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในงาน Dream Channel นะครับ แล้วก็ซ้อนด้วย muesday
กองซ้อนกองแหละ
เราซ้อนกองไม่ได้แล้ว ชิง น้ำผึ้งกับปลั๊กก็มาให้กำลังใจนะครับวันนี้ขึ้นเวทีที่ เอ็ม บี เค นะครับผม Idol Exchange นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะก็จะใช้ที่มันพูดอันนั้นอ่ะลงไว้ในช่องของเรา
แล้ว ง่าย ก็ทำงานกันง่ายมากนะ สบายมาก วันนี้มีลิงเลนวายด้วยทุกคนดูดิ production เขาแบบ ไปห้องน้ำดีกว่า เอาเอาเรื่อง
แต่ก็คือคนเช็ดเลนส์กล้องก่อนตอนเนี้ย
เอาแล้วไมค์อ่ะ ไมค์ที่ผมลงขันหากับพวกคุณคุณไม่เอามาใช้อ่ะ
ใช้อันนั้นเอาไว้กับใช้กับกล้องใช่เราทำการดึงแล้วก็ฝังลงไปใน iPhone แล้วเรียบร้อย
นี่เรื่องจริง
<laughs> คนอย่างกู
เชื่ออย่างนี้นะก็ตั้งใจฟังอยู่ตั้งนานเจอกัน
แล้วหน้ามันจริงจังมากเลยอะ
เจอกันแล้วเดี๋ยวตากล้องก็จะเป็นคุณปลั๊กนะครับที่จะเป็นคนถือกล้อง bonusyim Channel นี้แล้วก็
ก็คือจริงๆวันเนี้ยเรียกเพื่อนมาเพื่อมาถ่ายให้ถูกปะ
ถ่าย เอ้าเพิ่งรู้เหรอ จะเรียกมาใช้งานเนี่ยแหละ
ค่าตอบแทนเหรอคะ
ค่าตอบแทนก็เดี๋ยวเอาเป็นเนี่ยครับ
คุณ support ตรงนี้
ก็ไม่ได้ออกเองอยู่ดี ไม่ food support นี่คือแบบว่ามีเผื่อพวกคุณไงพอรู้ว่าเออพวกคุณจะมาก็เลยแบบมีเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อ
กูก็เห็นว่าถ่ายอย่างนี้ทุกวันนะ
โอ้
อัดคลิปอยู่
เราไปสัมภาษณ์กันเถอะ
โอเคครับ
ค่ะบูไปทำงานนะคะ
อ่ะผมฝากคุณลงมาถ่ายกับผม
ก็คือเอาเรียกเพื่อนมาใช้งานแหละ
จะให้ไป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 ในทางไหน
มึงคิดถูกแล้วใช่ปะ
การทำงานของเราเป็นไงบ้าง
เฮ้ยมันจะชิงเล่นก่อนอยู่แล้วนะ ไอ้โบหายไปไหนแล้ว
มัวแต่มองทาง ไปเร็วตามไปเร็วตามไปเร็วตามไปเร็ว เราคิดยังไงให้พี่ปักเป็นตากล้องวะ
เฮ้ยเราต้องจำเป็นเลย
ผมกลัวคุณจำได้นะครับถ้าผมถอดแมสเมื่อไหร่นะ
เขาก็จะลากมือออกไปบอกว่ากรุณาสวมแมสด้วยครับ
อันนั้นเป็นซีรีส์คู่เรื่องแรกส่วนเราเป็นซีรีส์ขี้เรื่องแรก
ไม่ใช่
เราไปขี้ทั้งเรื่องเลยเพราะว่ากินส้มตำปูปลาร้ามาใช่ป่ะ ของเขาเป็นซีรีส์คู่ของเราเป็นซีรีส์ขี้ เพราะว่าเรากินส้มตำทั้งเรื่อง
ไม่ไม่
เราพูดมาเราแซ่บ
ไม่น่าเล่น
ไม่
ขี้ทั้งเรื่องเลยไม่ต้องถ่ายแล้ว
เหมือนมึงพูดคนเดียวอ่ะโบ
อันเนี้ยอันนี้ไม่น่าใช่ผมแล้วอันนี้ไม่น่าใช่ผมแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินนี่มากาแฟปั่น
ด้วยความที่รวดเร็วแล้วก็
กาแฟปั่น
งานที่ออกมาก็ถือว่าเราเราพอใจกับ
อร่อยมาก ไม่ไม่มีใครคุยกับกูเลย
ด้วยความ
เราซื้อมาทำงานนะคะนั่งเฝ้านางตัวดีนะ
มีเตียงไหมแถวนี้
ล่าสุดร้องหาเตียงแล้วจ้าง่วงเลยนะ เข้าใจ พี่บักหลับเหรอ พี่บักหลับเหรอ
แป๊บนึง
หลับเหรอ
ไปธุระแป๊บนึง
เออเออเออฝันดีนะ ฝันดีนะพี่ปัก
เมื่อไหร่มันจะได้ไปเข้าพระอินทร์
ฝัน ฝันดีนะนอนนอนโอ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 
เนี่ยว่าแล้วเห็นปะ
หลับแล้วเหรอ
ไฟไม่สุกเลย
โอ้ พี่ปักฝันดีนะ ดีน้องไง โอ้ นอนนอนไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว ทำไมเป็นคนอย่างนี้ น้องปักน้องปักหลังเคาน์เตอร์ว่างปูผ้านอนไหม
ไว้จะตายก็เพราะคุณ ความรักของฉันมีในอยู่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกที ทุกคนไงทุกคนอยู่ตรงนี้แบบไม่ได้เจอกันมานานแล้วก็มีความสุขมากๆนะวันนี้ อืม
คิดถึงพวกเราไหม
เร็วๆนี้พวกเราก็จะมีรักวุ่นวายนายรสแซ่บนะครับผมยังไงทุกคนก็
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะครับผม
เรื่องเรื่องนี้จะแซ่บไหมเหมือนเรื่องที่แล้วไหม
ครูต้ากระซิบผมมาว่าจะมีฉากในครัวแต่ผมก็ไม่รู้ว่าฉากอะไรเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรในครัวเหมือนกันไง
ไม่มีเหตุผลที่จะไม่คิดถึงเธอแค่ตอนหลับตายังมีเธอชัดในใจ ฉันไม่รู้ว่าทำไงแล้วจะห้ามมันยังไงก็เลยช่างมัน ก็มันรักโดยไม่มีเหตุผล ขอเสียงแบงค์โบหน่อยครับ
ทำไมตอนซ้อมรู้สึกนานกว่านี้
ไม่เขาบอกว่าอะไรที่มันมีความสุขมันจะผ่านไปไว
อ๋อ
เออไม่แต่เมื่อเมื่อวานที่ซ้อมซ้อมกันเนี่ยไม่ได้ซ้อมโชว์นะซ้อมเต้นไดนาไมต์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาขึ้นมาโชว์
คุณ คุณก็อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดสิ
ไม่เข้าใจป้ายไฟนี้เหมือนกันนะว่าใครเป็นคนคิด
นี่ไงแบงค์โบกาดเป็นแฟนกันเห็นปะ
อ๋อ แล้วพี่จูไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่ถ้าเขาไม่เอาแบบแบงค์มาอยู่กับพี่ก็นะแบงค์
คุณจะทิ้งอย่างนี้ได้
ผมผมผมไปไวด้วยนะเนี่ย
เอางี้เอางี้เอางี้ ก็ยังไงก็ขอฝากผลงานของอาทั้งจูกาแล้วก็ของผมด้วยแล้วก็ของเพื่อนๆในค่าย starhunter ทุกคน
ครับผม โอเค
ใช่ครับผม
เลยนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็รับ
โอ้โห
เป็นติ่งหนึ่งวันนะคะใช่ไหม
เสียงรองเท้าแบบนี้
นะ
เสร็จแล้วครับ ทุกคน
ขอบันได
อ่ะไหนคุณขายของหน่อยสิเอาเสร็จยังเนี่ย
ไม่แต่เสื้อตัวนี้ยังไม่ complete ไง
อ๋อเหรอ
เออข้างหลังต้องเปลี่ยนฟอนต์ให้มันใหญ่
ขายของเลยสิจะปิดคลิปแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคครับผมก็สามารถไป
ขี้เกียจรอแล้ว
pre-order มา pre-order กันได้นะครับคลิปนี้ on เมื่อไหร่
อ๋อไม่รู้เมื่อตัดเสร็จ
ได้แหละเพราะว่าเดี๋ยวมีรอสอง
อ๋อ
ก็สามารถไป pre-order กันได้นะครับเสื้อดีสีสุขนะครับผมในดีสีสุข store นะครับก็จะขึ้นให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ลำบากคุย
ไปเจอกันได้นะครับ
ค่ะฝากช่องหน่อยค่ะ
ก็ฝาก bonusyim Channel ด้วยนะครับแล้วก็เอ่อฝาก muesday ด้วยนะครับผม
ค่ะขอคิว
เร็วๆนี้ก็อาจจะมี
ว่างๆเมื่อไหร่ขอคิวกลับมาที่ช่องนี้บ้างได้ไหมคะ
ได้ครับผมเร็วๆนี้แน่นอนครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่วันนี้สละเวลามีค่า
ว่าต้องจ่ายค่าจ้างด้วยนะคะฉันไปสัมภาษณ์แฟนคลับมาให้คุณนะคะใช่ค่ะคุณต้องจ่ายค่าจ้างดิฉันนะ
จริงเหรอ แล้วแล้วอันแล้วคลิปเหล่านั้นจะส่งมาให้ผมเพื่อที่จะไปลงช่องผม
ไม่อยู่ช่องคุณ <laughs> ล้อเล่น
แล้วก็ได้ของกำนันมานี่อันนี้
ไม่ใช่คุณไปดอยของเขามาทำไมเล่า
นี่โบไม่ได้ให้เอาเองนะ
ขโมยติดมือมา ก็มาให้กำลังใจคุณโบโนไม่ได้เจอกันนานก็อย่างที่เห็นว่าเออคุณโบก็ทำงานหนักอะไรเงี้ยถ่ายซีรีส์ด้วยถ่ายหนังด้วยแล้วก็ออกอีเวนต์เต็มหัวเลยเพื่อนเราก็คุยกันแล้วว่าว่างๆ
ใช่ เดี๋ยวว่างๆว่างๆเขาจะ
เขาก็ไม่ว่างเราก็ไม่ว่างไอตอนว่างตรงกันก็ไม่ค่อยจะมีสักทีด้วยนะคะ
ครับ คุณโบบอกว่าเดี๋ยวจะแวะเข้ามา
แวะมาที่ช่องเรา
ไล ช่องเรา ครับแต่ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทิ้งกันเพราะก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดนะครับผม
ใช่ วันนี้ก็สำหรับใครหลาย ๆ คนที่คิดถึงคุณโบ แล้วก็ถามหาคุณโบตลอดเนอะ
ใช่
วันนี้ก็พามาตามติดชีวิตคุณโบหนึ่งวันเลยนะคะที่แบบว่าเออนางมาอีเวนต์มาทำงานนะคะเป็นคอนเทนต์ของคุณโบคนเดียวเลยค่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามในคลิปของเรานะคะ
เอออีพีนี้ให้เขาไปเลย ใช่แล้ว
muesday ก็กลับมาแล้วแล้วก็พยายามพยายามที่จะลงคลิปอยู่เรื่อย ๆ นะคะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอลาไปก่อน
ใช่
แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย เอ้ยไงบ้างคะคุณแม่เหนื่อยไหมคะคุณแม่
คุณแม่เหนื่อยด้วยหิวด้วยค่ะ
ภูมิใจในตัวลูกชายไหมคะ
ไม่อ่ะ คุณแม่เหนื่อย
มีหลักฐานด้วยนะแม่
คุณแม่ไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่ตกไม่แบบ
แม่งงแง
ทีหลังอย่าชวนวันนะแม่ไม่เอาแล้วอ่ะ
แม่งงแงมากเลย
เลยเวลานอนแม่ด้วยอ่ะ
โหโมพาแม่มาทรมานเลย